สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาแล้วมาแล้วป๊าดบ่ฮู้เมื่อสติคือได้ให้หัวหน้าโทรนำ
กับหงเมียอยู่นั่นล่ะ ก็
คือได้โทรนำบ่นี่
อาจักแล้วเนาะก็บ่ฮู้จักว่าสิได้มาสิอันแบบที่ว่าอัน
เอ้า
บ่ฮู้จักอ่านหยังสิบ่เป็นแหม
เออ
ก็เห็นเขาแล้วก็เห็นเขากดกันไปกด
พูดน่ะ
อันที่หยังอัน
คือตอบรับอยู่หัวหน้าว่า
นั่นล่ะ <laughs> บ่ฮู้จัก
คือบ่ฮู้จัก
กดแล้วก็แล้วไปนะ
ผู้ใดมาส่งบ่เนี่ย
บางรถ เหมารถมาจนเนาะ
หลายปานใดล่ะ
ดำหน้าอยู่ฮะ
หลายเอามาปานใด
ก็สิ600ตัว
เบิกหัวหน้าได้ขึ้นบ่
บ่เบิกดอก
เอาคือบ่เบิก
มันอาชีพของเจ้าของต้องหาเอง
มามือเดียวนี่ดิ
แม่น
มือก็ขึ้นเมื่อเหมาอีก
เหมาอีก
600เป็น1,200 นั่นแล้วหัวหน้าเราจะบ่ให้ขึ้นจักหน่อยอยู่บ่
1,200 ให้บ่ให้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกแต่จะน้ำใจของเพิ่น
บ่ บ่แล้วแต่สิคิดบ่
แต่จะสิคิด <laughs> เพราะว่าดำนาบ่ดำนาเนี่ยก็อันนั่นดำนาอยู่
อันโทษไปคือเป็นเมียเป็นผู้รับ
ก็ เออนั่นค่าดำนาอยู่ไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
เจ้าดีว่าไปดำหน้า
โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์ติ
เจ้าโพดล็อกสันบ่
บ่หลานข่อยพูด <laughs>
<laughs>
ข่อยก็ดำนาง่อมๆก็เกี่ยวหญ้าพร้อม
เออ โอ้
ข่อยเลี้ยงควายเนาะ
ไม่บึงมาแล้วพี่น้องเอ้ยกุ้มปิดมื้อนี่ ซื้อตั๋วเขากุ้มปิดเด้อเห็นพระเอกใหม่บ่นั่น ผู้ใดจะมาคือบ่อยสิได้ใส่บ่ไปเบิ่งก็ล่ะ
คืออยู่
คือบ่
คือเฮ็ดที่แรกเขาว่างั้นบอยเกือบไม่ข่อยเกือบมันขายนาข่อย
ตี้ <laughs> ว่าเป็นบ่อยสิได้ใส่ติที่แรก
ผู้ใดล่ะบ่ฮู้จักนี่
เอาไปถามเพิ่นตัว
บ่กล้าแล้วเนาะ
เอาผมบ่กล้าจังได
เขาก็อยู่สวมเขาอยู่เด้
ก็ไปถามเพิ่นตัวว่าซื้อบักลาซื้อว่าจังไดขึ้นหน้าคือบ่อยแท้ก็ว่าสิตัว
บ่กล้าถามดอก
บ่กล้าถามเลยบ่
ตั้งแต่เมื่อบ้านก็ไปเกี่ยวหญ้าบ่ถามผู้ใดว่าหม่องใดมีหญ้าบ่ถามผู้ใดได้ไปเกี่ยวลงเกี่ยวอย่างเดียว
เกี่ยวอย่างเดียวเลยแล้วแต่สิหวงบ่หวง
แล้วแต่สิคิด
สั่งบ่ถือกยาคายาหมอเขาสิ
อุ้ยเจ้าของปลูกไว้เนาะ <laughs>
โอ้ตี้โอ้ยเอาหลงอีหลีติว่าไม่หัวหน้าอีหลีติ
แม่นเป็นหยังจั่งซั้นเอาอันสคริปต์มันเป็นจั่งใดนี่บ่รู้จักเด้
เออสิเว้าสู่ฟังดอกออกไปเว้ากันซื่อๆช่วงก่อนหัวหน้าออก
เออ
หลังจากหัวหน้าออกแล้วกันเขาก็ออกไปอีกใส่สุดสาวลำวงออกมาบ่
มีอยู่
เออนั่นล่ะ
มีเรื่องตลกหยังบ่เนี่ย